I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสุรุข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ ยังเป็นทางการ ลิเวอร์พูลจับเจมส์มิลเนอร์ต่อสัญญาฉบับใหม่ถึงปี สองพันยี่สิบสาม อยู่หงส์ต่อ แฟนๆลิเวอร์พูลได้รับข่าวดีเมื่อเจมส์มิลเนอร์มิดฟิลด์สารพัดประโยชน์ตกลงต่อสัญญาฉบับใหม่ค้าแข่งกับถิ่นแอนฟิลด์เพิ่มไปอีกหนึ่งปีหรือจนถึงปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งนั่นจะทำให้เจมส์มิลเนอร์อยู่เล่นกับลิเวอร์พูลจนถึงวัย สามสิบเจ็ด ปีเลยทีเดียว ลิเวอร์พูลนะครับประกาศยืนยันอย่างเป็นทางการการต่อสัญญาฉบับใหม่กับเจมส์มิลเนอร์ดาวเตะสารพัดประโยชน์ออกไปถึงปี สองพันยี่สิบสาม อย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ หก มิถุนายนที่ผ่านมา เดิมทีนะครับเจมส์มิลเนอร์ในวัย สามสิบหก ปีเหลือสัญญากับหงส์แดงจนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้ซึ่งในช่วงที่ผ่านมาเจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมชาวเยอรมันก็ยืนยันมาตลอดนะครับว่าดาวเตะทีมชาติอังกฤษถือเป็นแกนหลักที่ทำให้ทีมประสบความสำเร็จอย่างต่อเนื่องและต้องการให้เขาอยู่กับทีมต่อไป กระทั่งล่าสุดนะครับการเจรจาสัญญาฉบับใหม่ของเจมส์มิลเนอร์ก็ประสบผลสำเร็จโดยที่เดอะแอธเลติกสื่อกีฬาชื่อดังรายงานมาว่ามิลเนอร์ยอมลดค่าเหนื่อยลงมาอีกนิดหนึ่งนะครับโดยเดิมทีก่อนหน้านี้เป็นที่เชื่อกันว่าเจมส์มิลเนอร์รับค่าเหนื่อยอยู่ที่สัปดาห์ละ หนึ่งแสนสี่หมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ราว ห้าจุดแปดแปด ล้านบาท ตอนนี้ยังมีรายงานด้วยว่าเจมส์มิลเนอร์ได้รับข้อเสนอจากสโมสรในศึกพรีเมียร์ลีกและทีมจากเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์สหรัฐ เอ็ม เอส แอล ในสหรัฐอเมริกาหลายทีมเช่นเดียวกันแต่สุดท้ายเจมส์มิลเนอร์ก็ปฏิเสธข้อเสนอเหล่านั้นเพื่อที่จะได้ค้าแข่งกับทีมดังทีมแอนฟิลด์ต่อไป โดยสำหรับเจมส์มิลเนอร์ย้ายจากแมนซิตี้มาเล่นให้กับลิเวอร์พูลตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า และลงเล่นไปแล้วทั้งสิ้น สองร้อยแปดสิบเก้า นัดทำได้ ยี่สิบหก ประตูจากทุกรายการช่วยให้ทีมคว้าแชมป์รายการใหญ่ๆอย่างพรีเมียร์ลีกและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกหนึ่งสมัยนะครับ ก็เรียกได้ว่ารักกันจริงไงฮะโอ้โหยอมลดค่าเหนื่อยแล้วก็มีทีมหลายทีมมาติดต่อให้ค่าเหนื่อยเยอะกว่าแต่เจมส์มิลเนอร์ไม่ไปนะครับสุดยอดจริงๆนะฮะผมรักเขา อายุ สามสิบหก แล้วนะมิลเนอร์โชว์ให้เห็นเหตุผลเจอร์เก้นคล็อปจับขยายสัญญาต่อสัญญาฉบับใหม่ อายุคือแค่ตัวเลข สปอร์ตบับเบิล ดอท คอม นะครับเว็บไซต์ชื่อดังเปิดเผยภาพเก่าที่เจมส์มิลเนอร์มิดฟิลด์มากประสบการณ์โชว์การฝึกซ้อมในช่วงปรีซีซั่นที่ผ่านมาเพื่อเป็นการสนับสนุนเหตุผลที่เจอร์เก้นคล็อปเจ้านายใหญ่ของลิเวอร์พูลเลือกที่จะจับเขาอยู่ค้าแข่งกับหงส์แดงลิเวอร์พูลต่อไป เจมส์มิลเนอร์นะครับกองกลางสารประโยชน์ของลิเวอร์พูลแสดงความเห็นว่าทำไมเจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมชาวเยอรมันถึงต้องการเก็บเขาเอาไว้อยู่กับทัพหงส์แดงลิเวอร์พูลต่อไปโดยดาวเตะในวัย สามสิบหก ปีสลัดน้ำหมึกขยายสัญญาอยู่ค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์ต่อไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อวันจันทร์ที่ หก มิถุนายนที่ผ่านมานั่นหมายความว่าเจมส์มิลเนอร์จะอยู่ค้าแข้งในลีกสูงสุดของเมืองผู้ดี ยี่สิบเอ็ด ซีซั่นเลยทีเดียวเจมส์มิลเนอร์ได้ลงสนาม สามสิบเก้า เกมเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาส่วนใหญ่แล้วมักจะทำหน้าที่เป็นตัวสำรองและช่วยให้เดอะเรดคว้าแชมป์คาราบาวคัพกับเอฟเอคัพรวมทั้งได้รองแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับพรีเมียร์ลีก หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมเจอร์เก้นคล็อปต้องการเก็บกองกลางมากประสบการณ์ชาวอังกฤษเอาไว้ แต่ทุกๆคนก็กระจ่างชัดเมื่อได้เห็นการฝึกซ้อมของเจ้าตัวที่ทำให้พวกนักเตะดาวรุ่งอยู่ภายในทีมต้องสูงฮกกันเลยทีเดียว อดีตมิดฟิลด์ทีมชาติอังกฤษคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกสามสมัย โดยคว้ากับแมนเชสเตอร์สองครั้ง และลิเวอร์พูลหนึ่งครั้ง โชว์ให้เห็นถึงสภาพร่างกายที่ฟิตเปรี๊ยะ โดยเขาสามารถวิ่งระยะทางจำนวน ห้าจุดห้า ไมล์ หรือประมาณ แปดจุดแปด กิโลเมตร ภายในระยะเวลาไม่ถึง สามสิบห้า นาทีด้วยซ้ำนะฮะ งานนี้ทำเอาคอลูกหนังและสื่อในสังคมออนไลน์ต่างอึ้งไปเลยทีเดียว โดยมีแฟนบอลหลายคนได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมาย อย่างเช่น ห้าจุดห้า ไมล์ในเวลา สามสิบสี่ นาที ผมสามารถทำได้ตอนผมอายุ ยี่สิบ มันคือสุดมาก หรือนายเป็นต้นแบบที่ดีเยี่ยมสำหรับนักเตะดาวรุ่ง หรือนี่มันบ้าไปแล้ว เป็นต้น ทั้งนี้การฝึกซ้อมของเจมส์มิลเนอร์น่าจะเป็นเหตุผลสำคัญที่บ่งบอกได้อย่างชัดเจนว่าทำไมเจอร์เก้นคล็อปถึงต้องการเก็บเขาไว้ภายในทีมต่อไป เพราะพฤติกรรมของเจ้าตัวทั้งในและนอกสนามก็เป็นตัวอย่างที่ดีเยี่ยมสำหรับนักเตะทุกคนภายในทีมนะฮะ โอ้โห โชว์ฟิตจริงๆ เจอร์เก้นคล็อปย้ำอาจส่งฟาบิโอ คาร์วาโยลงเล่นเป็นกองหน้าตัวเป้าแทนที่ของซาดิโอ มาเน่ไปเลยในฤดูกาลหน้า เจอร์เก้นคล็อปนะครับผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลได้ทำการกำหนดแผนงานเบื้องต้นให้กับฟาบิโอ คาร์วาโยเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยกุนซือลิเวอร์พูลรายนี้มองว่าเขาอาจจะส่งคาร์วาโยลงเล่นในตำแหน่งศูนย์หน้าตัวเป้าไปเลยในฤดูกาลหน้า และอาจจะเป็นการสลับการลงกับดิโก้โจต้ากองหน้าตัวหลักของทีม โดยที่มีโรเบโตเฟอร์มิโนเป็นกองหน้าอันดับที่สาม โดยฟาบิโอ คาร์วาโยกำลังเดินทางเข้าสู่ลิเวอร์พูลในวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้ หลังจากลิเวอร์พูลสามารถปิดดีลดาวเตะรายนี้ได้ในราคา เจ็ดจุดเจ็ด ล้านปอนด์ได้เป็นผลสำเร็จเมื่อเดือนที่แล้ว และเจ้าตัวก็จะเข้าร่วมฝึกซ้อมช่วงปรีซีซั่นกับทีมลิเวอร์พูลในวันที่สี่กรกฎาคมนี้ในทันที รวมถึงการเดินทัพหรือว่าเดินทางไปทัวร์เอเชียในช่วงกลางเดือนกรกฎาคมนี้อีกด้วย โดยที่จะมาประเทศไทย โดยตามรายงานจาก The Boot Room ก็ได้ออกมาอ้างว่าฟาบิโอ คาร์วาโยจะกลายเป็นส่วนสำคัญของลิเวอร์พูลในทันทีตั้งแต่ฤดูกาลแรก โดยทางเจอร์เก้นคล็อปนะครับได้วางตัวฟาบิโอ คาร์วาโยเป็นตัวเลือกแรกในการเป็นตัวแทนของดิว็อกโอริกี้และซาดิโอ มาเน่ที่กำลังจะย้ายออกจากทีมเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วและดูเหมือนว่าบอสใหญ่ชาวเยอรมันรายนี้จะให้ความสำคัญในตัวของฟาบิโอ คาร์วาโยมากกว่าฮาวิเอเลียตและเคอร์ติสโจนส์เสียอีก โดยเหตุผลน่าจะมาจากผลงานของเจ้าตัวในการพาฟูลแลมเลื่อนชั้นเข้ามาเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลที่แล้ว รวมถึงฟอร์มการเล่นของเขาในสนามและในนามทีมชาติโปรตุเกสรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปี โดยคาดการณ์กันว่าแผงกองหน้าลิเวอร์พูลจะประกอบไปด้วยตัวรุกทางด้านซ้ายจะตกเป็นของลุยดิอาร์ตแบบถาวร เพราะซาดิโอมาเน่เจ้าของตำแหน่งเดิมกำลังจะลาทีมไปในเร็วๆนี้ ในขณะที่กองหน้าตัวเป้าหรือ False Nine น่าจะเป็นของดิโก้โจต้าเป็นตัวหลัก โดยมีฟาบิโอ คาร์วาโยเป็นตัวสอดซ่า และในส่วนของตัวรุกทางด้านขวานะครับก็ยังเป็นของโมเมดซาลาห์อยู่เหมือนเดิม และถ้าหากลิเวอร์พูลสามารถเสริมทัพกองหน้ารายใหม่เข้าสู่ทีมได้อีกคน โดยเฉพาะในดีลของดาร์วินนูเยสก็จะทำให้ลิเวอร์พูลมีกองหน้าที่สมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นและเป็นไปตามความคาดหวังของเจอร์เก้นคล็อปที่ต้องการให้ทีมมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในฤดูกาลนี้ มีเกลือเป็นหนอนแฉแข้งลิเวอร์พูลชี้เป้าบ้านใหม่ให้กับมาเน่หากย้ายไปที่บาเยิร์นมิวนิก มีนักเตะลิเวอร์พูลนะครับชี้ช่องให้ซาดิโอมาเน่ในการหาบ้านใหม่หากย้ายไปบาเยิร์นมิวนิกก่อนที่ทีมดังในศึกพรีเมียร์ลีกจะปัดข้อเสนอแรก เดลิเมลนะครับสื่อชื่อดังในเมืองผู้ดีรายงานมาว่าซาดิโอมาเน่กองหน้าทีมชาติเซเนกัลที่มีข่าวเตรียมโยกย้ายไปค้าแข่งกับบาเยิร์นมิวนิก ซึ่งหลังจากไม่สามารถบรรลุข้อตกลงในการต่อสัญญาฉบับใหม่ซึ่งเหลือเพียงอีกหนึ่งปีกับลิเวอร์พูลได้ โดยมาเน่มีการไปปรึกษากับติเอโกอาคันตาราเรื่องการหาบ้านใหม่หากย้ายไปที่บาเยิร์นมิวนิกยักษ์ใหญ่ในศึกบุนเดสลีกาเยอรมัน แต่นี้นะครับติเอโกอาคันตาราเคยลงเล่นกับบาเยิร์นมิวนิกเป็นระยะเวลานานถึงเจ็ดปีก่อนที่จะย้ายมาลิเวอร์พูลและคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาล สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ อย่างไรก็ตามบ้านพักที่มิดฟิลด์ทีมชาติสเปนเคยอาศัยในเยอรมันแหล่งข่าวระบุว่ายังไม่มีใครเข้ามาพักทำให้เขาแนะนำซาดิโอมาเน่ที่กำลังมองหาที่พักหากย้ายไปเล่นในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันจริงๆโดยสำหรับบาเยิร์นมิวนิกได้ล็อกเป้าซาดิโอมาเน่เป็นเป้าหมายอันดับที่หนึ่งในตลาดการซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ และจากโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ดาวยิงทีมชาติโปแลนด์ที่เหลือสัญญาหนึ่งปีประกาศชัดเจนว่าต้องการย้ายทีมเพื่อหาความท้าทายใหม่ๆอย่างไรก็ตามเดอะไทม์สื่อชื่อก้องอีกสำนักเปิดเผยว่าลิเวอร์พูลได้ปฏิเสธข้อเสนอแรกจากบาเยิร์นมิวนิกไปแล้วและจากยื่นมาเพียงแค่ยี่สิบห้าล้านปอนด์แบ่งเป็นค่าตัวเบื้องต้นยี่สิบเอ็ดล้านปอนด์และเงินที่จะจ่ายเพิ่มเติมอีกสี่ล้านปอนด์ตามผลงานในอนาคตของตัวนักเตะนะครับ เดวิดเจมส์วอนลิเวอร์พูลเซ็นแข้งเลเวอร์คูเซ่นสืบทอดตำแหน่งมาเน่แทน เดวิดเจมส์นะครับอดีตผู้รักษาประตูของลิเวอร์พูลเชื่อว่าแพทริกชิกดาวเตะของเลเวอร์คูเซ่นนั่นคือนักเตะที่สามารถเข้ามาทดแทนการจากไปของซาดิโอมาเน่ในช่วงซัมเมอร์นี้ได้ตามการรายงานจากลิเวอร์พูลเอโค แข้งในห้างขายยาเลเวอร์คูเซ่นสร้างชื่อให้กับตัวเองด้วยการครองรองดาวซัลโวในศึกยูโร สองพันยี่สิบ โดยยิงไปถึง ห้า ประตูให้กับสาธารณเช็กและในฤดูกาลที่ผ่านมาก็ซัดไปทั้งหมด ยี่สิบสี่ ประตูในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันเป็นรองเพียงแค่โรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ของบาเยิร์นมิวนิกเท่านั้น ด้วยฝีเท้าอันยอดเยี่ยมนี้ทำให้เดวิดเจมส์นะครับออกมาสนับสนุนให้ลิเวอร์พูลเซ็นสัญญากับแพทริกชิกในตลาดหน้าร้อนนี้หลังจากที่มีข่าวว่าซาดิโอมาเน่กำลังจะลาทีม ถ้ามาเน่ย้ายทีมไปพวกเขาก็ต้องหาตัวใหม่เข้ามาแทนที่ถ้าย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ที่ผมพูดถึงเรื่องการคัดเลือกผู้เล่นของลิเวอร์พูล ผมแน่ใจว่าไม่ว่าจะตำแหน่งใดก็ตามพวกเขาจะรู้ว่าใครคือเป้าหมาย และค่าตัวอยู่ที่เท่าไหร่ดังนั้นเขาจะรู้ว่าเมื่อมาเน่จากไปต้องรีบดำเนินการหานักเตะใหม่ให้เร็วที่สุด เราได้พูดถึงแฮร์รี่เคนในฐานะนักเตะคนที่มีศักยภาพที่เข้ามาทดแทนได้ แต่ผมจะขอพูดถึงนักเตะอีกคนหนึ่งนั่นก็คือแพทริกชิกซึ่งเป็นรองดาวซัลโวต่อจากโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ในศึกบุนเดสลีกาเยอรมัน เขาเป็นนักเตะอายุน้อยและมีประสบการณ์อย่างมากและสามารถเป็นตัวเลือกให้กับลิเวอร์พูลได้ด้วย นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับเป็นรอบเช้าของวันที่เจ็ด มิถุนายนนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ